สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซียนหนวดในช่อง Tdedkick.COM วันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้ ผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ผมเลือกไปที่รายการนักกระชับมิตรสโมสร ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง บาเซิ่ลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโตซานี่ คู่นี้แข่งขันกันในเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่มีข้อมูลสถิติการพบกันของทั้งสองทีม ผมจึงขอมาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของแต่ละทีม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาเซิ่ลนะครับอยู่ที่รายการในกระชับมิตรสโมสร นัดนั้นนะครับบาเซิ่ลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกอยเทอร์เฟิร์ส ผลคือบาเซิ่ลเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโบโตซานี่นะครับ พวกเขาชนะ สาม เสมอ ศูนย์ และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างโบโตซานี่นะครับ อยู่ที่รายการโรมาเนียลิก้าวัน ซึ่งนัดนั้นนะครับโบโตซานี่บุกไปเยือนทางด้านคาอีโอวา ผลคือโบโตซานี่บุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาเซิ่ลนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ เดยัน สโตวานโนวิช เดนิส ลิเมเยอร์ ฟิลิป ชมิส โรเบิร์ต เจนดัส และโดมินิก แฟรงค์ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาเซิ่ลในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนด้านทีมเยือนอย่างโบโตซานี่นะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่สามารถหาข้อมูลนักเตะและระบบการเล่นได้ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าบาเซิ่ลสามารถเปิดบ้านชนะทางโบโตซานี่ไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างบาเซิ่ลที่เปิดเกมบุกอัดใส่ทีมเยือนอย่างโบโตซานี่อย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่บาเซิ่ลสอง โบโตซานี่ศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการกระชับมิตรสโมสร ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างดินาโม มอสโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอสเคเอ ฮาบารอฟ คู่นี้แข่งขันกันในเวลา สามทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่มีข้อมูลสถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับผม ผมจึงขอมาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของแต่ละทีม โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างดินาโม มอสโกนะครับ พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างดินาโม มอสโกนะครับ อยู่ที่รายการรัสเซียครับ ซึ่งนัดนั้นนะครับ ดินาโม มอสโกบุกไปเยือนทางด้านสปาร์ตักมอสโก ผลคือดินาโม มอสโกบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง เอสเคเอ ฮาบารอฟกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่าง เอสเคเอ ฮาบารอฟนะครับ อยู่ที่รายการรัสเซียโปรโมชั่น ซึ่งนัดนั้นนะครับ เอสเคเอ ฮาบารอฟบุกไปเยือนทางด้าน เอสซี กิมกิ ผลคือ เอสเคเอ ฮาบารอฟบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนด้านความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างดินาโม มอสโกนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ แอนทอนชูนิส เซอร์เกย์ปาริซุส เฟเดอร์สโมลอฟ และฟาเบียนอันบูเอนาครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ สี่ สี่ สอง สรุปความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างดินาโม มอสโกในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนด้านทีมเยือนอย่าง เอส เค เอ ฮาบารอฟนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่สามารถหาข้อมูลนักเตะและระบบการเล่นได้ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมในวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่า ดินาโม มอสโกสามารถเปิดบ้านชนะทาง เอส เค เอ ฮาบารอฟไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างดินาโม มอสโกที่ทำเกมได้ดีกว่าอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่ดินาโม มอสโก สอง เอส เค เอ ฮาบารอฟ ศูนย์ ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับ ผมยังอยู่ที่รายการกระชับมิตรสโมสร ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างลูกาโน่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิงโกสตัด คู่นี้แข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการกระชับมิตรสโมสร ซึ่งนัดนั้นนะครับลูกาโน่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิงโกสตัด ผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างลูกาโน่นะครับ พวกเขาชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างลูกาโน่นะครับ อยู่ที่รายการกระชับมิตรสโมสร ซึ่งนัดนั้นนะครับ ลูกาโน่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไกเซอร์สลาเทิร์น ผลคือลูกาโน่เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสามครับผม เรามาดูในส่วนด้านทีมเยือนอย่างอิงโกสตัดกันบ้างนะครับ พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเสมอ สอง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของด้านทีมเยือนอย่างอิงโกสตัดนะครับ อยู่ที่รายการบุนเดสลีกาสอง ซึ่งนัดนั้นนะครับ อิงโกสตัดบุกไปเยือนด้านฮันโนเวอร์ เก้าหก ผลคืออิงโกสตัดบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนด้านความพร้อมของเจ้าบ้านอย่างลูกาโน่นะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสามเกมวันนี้มีดังนี้ มิจานมาริส เลโตกิเซอร์ นูมาวาลาซี ฟาบิโอ ดาเรล่า และโนเบนบราวเมนครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สอง สรุปความพร้อมของเจ้าบ้านอย่างลูกาโน่ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนด้านทีมอย่างอิงโกสตัดนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสามเกมวันนี้มีดังนี้ เดยันสโตยาโนวิช เดนิส ลิเมเยอร์ มาสเตเดล่า จัวกูต้า และฟิลิปสมิธครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง สรุปความพร้อมของด้านทีมอย่างอิงโกสตัดในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่า ลูกาโน่สามารถเปิดบ้านชนะทางอิงโกสตัดไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างลูกาโน่ที่เปิดเกมบุกอัดใส่ทีมเยือนอย่างอิงโกสตัดอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่ลูกาโน่หนึ่ง อิงโกสตัดศูนย์ครับผม สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมมีโปรแกรม เอ ไอ ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดีที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ เอ ไอ ทีเด็ด ดอท คอม